ถ้าพูดถึงหนึ่งในเรื่องที่นักลงทุนคุยกันบ่อยที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นคำถามที่ว่าจะเลือกลงทุนใน ETF ตัวไหนดี ระหว่าง QQQ ที่เน้นหุ้นเติบโตสายเทค กับ VOO ที่เน้นภาพรวมของตลาดทั้งหมด ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยครับ
คือจริงๆ แล้วการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเลือกกองทุนนะครับ แต่มันคือการเลือกปรัชญาการลงทุนเลยก็ว่าได้ มันเหมือนเป็นเรื่องราวของสองยักษ์ใหญ่ที่สไตล์ต่างกันคนละขั้วเลย ซึ่งเรากำลังจะมาทำความรู้จักกันครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาทำความรู้จักกับผู้ท้าชิงทั้งสองบนเวทีนี้กันแบบละเอียดละเอียดเลยว่าแต่ละตัวเป็นใคร มาจากไหนกันแน่
ถ้าเปรียบเทียบนะครับ QQQ นี่ก็เหมือนนักมวยสายบุกที่ว่องไวและดุดัน เป็นตัวแทนของบริษัทนวัตกรรมใหม่ๆ โดยจะไปอิงกับดัชนี NASDAQ 100 ที่อัดแน่นไปด้วยหุ้นเทคโนโลยี ส่วน VOO เนี่ยเหมือนเป็นแชมเปี้ยนรุ่นใหญ่ที่สุขุมมั่นคงและไว้ใจได้ เป็นภาพสะท้อนของเศรษฐกิจอเมริกาทั้งประเทศเลย เพราะเขาจะอิงกับดัชนี S&P 500 ที่รวมบริษัทใหญ่ 500 แห่งจากทุกอุตสาหกรรมครับ แล้วอะไรที่ทำให้ QQQ หรือเครื่องยนต์แห่งการเติบโตตัวนี้ มันน่าสนใจขนาดนั้นล่ะ คำตอบทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในตัวเลขผลตอบแทนที่ผ่านมานี่แหละครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทรงพลังมากๆ มาครับมาดูตัวเลขกันจะๆเลยดีกว่า ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา QQQ เขาเรียกว่าปล่อยหมัดน็อกในเรื่องผลตอบแทนเลยนะครับทำค่าเฉลี่ยไปได้ถึง 17.77%ต่อปี ทิ้งห่าง VOO ที่เป็นตัวแทนตลาดรวมไปแบบชัดเจนเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเมื่อ 10 ปีที่แล้วมีเงินอยู่ 10,000 ดอลลาร์ แล้วเอาไปลงใน QQQ วันนี้เงินก้อนนั้นจะงอกเงยขึ้นมาเป็นเกือบ 40,000 ดอลลาร์ นี่แหละครับ คือภาพที่ชัดเจนของพลังการเติบโตจากหุ้นกลุ่มนวัตกรรม
และถ้าเรามองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีก โอ้โห ตัวเลขนี้มันแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งมาในปี 1999 ผลตอบแทนรวมของ QQQ คือบวกไปกว่า 900%ลองคิดดูสิครับว่าระหว่างทางเจอวิกฤตหนักๆ มาไม่รู้กี่ครั้ง ทั้งฟองสบู่ .com ทั้งวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ แต่สุดท้ายพลังของเทคโนโลยีก็ยังผลักดันให้ผลตอบแทนมันมหาศาลขนาดนี้ได้
แต่ก็นะครับ เหมือนกับนักสู้ที่เก่งกาจทุกคนที่ต้องมีจุดอ่อนสำหรับ QQQ แล้วจุดแข็งที่สุดของมัน ซึ่งก็คือการที่หุ้นส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยแหละครับ ก็ดันเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน มันมีคำพูดจาก Investopedia ที่เตือนใจนักลงทุนได้ดีมากเลยครับ เขาบอกไว้ว่า เวลาที่ดัชนี NASDAQ 100 มันร่วงเนี่ย มันจะร่วงแบบหนักหนาสาหัสเลย ซึ่งประวัติศาสตร์ก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นมาแล้ว ภาพที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเหตุการณ์ฟองสบู่ .com แตกนี่แหละครับสำหรับคนที่เข้าไปซื้อหุ้นตอนที่มันอยู่บนยอดดอยพอดี รู้ไหมครับว่าต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะกลับมาเท่าทุนคำตอบคือประมาณ 15 ปีเลยทีเดียวครับ 15 ปี และดูตัวเลขนี้สิครับ ลบ 83% โหฟังแล้วขนลุกเลยนะ ในจุดที่ตลาดตกต่ำที่สุด มูลค่ามันหายไปขนาดนี้เลย พูดง่ายๆ คือถ้ามีเงินอยู่ 1 ล้านบาท มันจะเหลือแค่170,000 บาทเท่านั้น นี่คือความเสี่ยงที่มาพร้อมกับโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงๆครับ
เอาละทีนี้เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมยักษ์ใหญ่ 2 ตัวนี้มันถึงมีนิสัยต่างกันขนาดนี้ เราต้องไปแงะดูข้างในกันหน่อยครับ ว่าไส้ในของแต่ละตัวมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
เห็นไหมครับ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย QQQ เนี่ยคือเทน้ำหนักไปที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแบบเต็มๆ เกินครึ่งพอร์ตเลย ซึ่งมันก็เป็นทั้งเครื่องยนต์ที่ทำให้โตโตเร็ว แล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พอร์ตเหวี่ยงแรงด้วย ในขณะที่ VOO เนี่ยโอ้โห กระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ อุตสาหกรรม ดูสมดุลกว่ากันเยอะเลยครับ
แล้วความแตกต่างมันไม่ได้มีแค่เรื่องหุ้นที่ถือนะครับ จุดสำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องค่าใช้จ่าย VOO ถูกกว่า QQQ เกือบ 7 เท่า และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือโครงสร้างของ VOO เนี่ย มันเอื้อให้เราสามารถนำเงินปันผลกลับไปลงทุนต่อได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งในระยะยาวแล้วพลังของดอกเบี้ยทบต้นนี่มหาศาลเลยนะครับ
พอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยคำถามมันก็เลยอาจจะไม่ใช่ว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ แต่น่าจะเป็นคำถามที่ว่า แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากทั้งสองตัวนี้ร่วมกันในพอร์ตการลงทุนของเราได้ยังไง
กลยุทธ์หนึ่งที่นักลงทุนนิยมใช้กันมาก ๆ เลยก็คือ Core Satellite หรือแกนหลักและบริวารครับ คิดภาพตามไม่ง่ายเลยคือ เราเอา VOO ที่มันมั่นคงๆเนี่ยมาเป็นแกนกลางของพอร์ต อาจจะสัก 70-80%แล้วส่วนที่เหลืออีก 20-30%เราก็ค่อยเติม QQQ เข้าไปเป็นเหมือนตัวเสริมทัพ เพื่อเร่งการเติบโตและเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้สูงขึ้น
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับว่า สัดส่วนไหนดีที่สุด เพราะแต่ละคนก็มีเป้าหมาย มีระยะเวลาการลงทุน และรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันคำถามสำคัญจริง ๆ มันเลยไม่ใช่ว่ายักษ์ใหญ่ตนไหนจะชนะ แต่มันคือ เราจะจัดสมดุลระหว่างสองยักษ์ใหญ่นี้อย่างไร เพื่อสร้างเรื่องราวทางการเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในแบบของเราเอง